สบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดียามแลงเด้อจ้าพี่น้องหมดสุผู้สุคน น้องคอนกับอีแม่มื้อวังแลงนี่ค่ะไปหาเห็ดพี่น้องมาหาเห็ดแล้วก็นึ่งข้าวล้างถ้วยแล้วก็เฮ็ดกินพี่น้อง <laughs> แม่
สบายดี
<laughs> ลาบหมูพี่น้อง
ลาบหมู
อีแม่เพิ่น
หมูลาดบ้านเฮานี่แหละ
ไปตลาดมื้อเช้านี้พี่น้องแล้วก็ซื้อหมูซื้อผักอิหยังมาพี่น้อง ซื้อหมากแตง
ว่าสิแกงเห็ด ว่าสิแกงเห็ดได้น้อยเดียวแล้วก็บ่ได้แกง
แม่น
หาไว้มื้ออื่นไปหาตื่ม
มื้ออื่นสิไปหาตืมพี่น้อง
ไปหาแต่เช้าพี่น้องเด้อมาเฮ็ดลาบหมูนำกันเด้อเด้เครื่องอันอันนี้กะ
นี่พี่น้อง <laughs> เครื่องกับก็มี
มีกระดูก
ผักเสริมแล้วก็ผักเสริมกับผักกาดนี่เอาในสวนเองพี่น้อง
ผักกาดซอยกินกับลาบเด้อพี่น้อง
แม่น
มีหยังแน่นี่เด้อก็บอกเพิ่นเลย
มีหมากเผ็ดแล้วก็หัวข่าหมากนาวหมากเล่นหมากแตงพี่น้อง
บ่เห็นถ่ายใกล้ๆก็เห็น เห็นบ่
อีแม่ยังซอยหมูพี่น้อง ซอยหมูเป็นชิ้นๆ
ยังบ่ทันได้ผัก เฮ็ดลาบตอนแลงเด้อพี่น้องว่าสิกินเห็ดก็สิเฮ็ดเฮ็ดน้อยๆเดียว <laughs> ได้บ่หลายไปนำหลังเอ้ยค่ำแล้วมื้ออื่นยังไปแต่เช้าโฮมไว้แล้วมื้ออื่นไปหามาตื่มแล้วก็เฮ็ดกิน
แม่น ผักก็ไปเด็ดมาสดๆพี่น้องหากะเด็ดแล้วเมื่อกี้นี้ปลาแดกแป้งนัวนะยังบ่ทันเอาลงมาเด้อพี่น้อง
ยังเด้อพี่น้องอันนี้หากะล้างแล้ว
อืมหัวตะไคร้
เพชรเก็บเช้านี่ แดงหุ่งมาแล้วอยากเปื่อยแน่ฝนตกใส่
ฝนตกถือก็เลย ลงเก็บเนาะแม่
มันจะเปื่อย
ว่าสิไปส่งตลาดก็บ่พอได้ส่งพี่น้องก็บ่ได้หลายหั้นนะพอดีกระเทิน
เปื่อยเอาไว้กินเองซ้ำมันบ่อยากงามลาบหมูอันนี้สู่ลูกกินบ่กุ้งเพิ่นก็นอนไปได้พี่น้อง
<laughs> บ่มีหมูสามชั้นเนาะกินชิ้นดาด
อยากกินซี้นดาดน้องคอนอยากกินซี้นดาด
โดนแล้วบ่ได้กิน
มีแต่ซี้นหมูล้วนๆเลยนี่
อืม
โล มีแต่กระดูกเด้อพี่น้อง
โลเท่าใด โลเท่าใดแม่นี่
โลหนึ่งห้าสิบพัน
ห้าสิบพัน
ติดดูกได้
อืม
กระดูกก็เอาสิเอาไว้ต้มเฮ็ดน้ำซุปเด้อพี่น้องเฮ็ดน้ำสดนั่นแหละ
แม่นน้องคอนก็ติดถ่านไว้พี่น้อง เอาไว้ต้มกระดูกหมากแตงนี่ก็เอื้อมิงซื้อมามื้อเช้านี้พี่น้องเพิ่นมานอนอยู่พี้แล้วก็ลงตลาด
เป็นว่าอยากตำแม่ก็เอามากินกับลาบซ้ำเนาะเอ้ยกินกับลาบหมูนำกันเด้ออร่อยเด้อ
แม่น มาเด้อพี่น้องเฮ็ดแล้วมากินนำกันเด้อ
หัวยองหัวแยงมาถ้าหาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดเวียกมันก็ตึก
ยังบ่ทันอาบน้ำซ้ำพี่น้อง
ยังบ่ได้เฮ็ดเวียกอันยังบ่ได้อาบน้ำเนาะ
แม่น
นึ่งข้าวล้างถ้วยเนาะแล้วก็ไปลูกสาวเพิ่นก็ไปผูกควายไล่แบ้เข้าคอก
น้องคอนก็มาฮอดแล้วก็นึ่งข้าวล้างถ้วยแล้วแล้วก็ไปผูกควายไล่แบ้กับไอ้กั้งพี่น้อง
อย่างนี้แต่เสียงอานนท์ผู้อยู่เนาะ
น้องอนนท์ลิ้นอยู่เนาะ แม่เพิ่นกับพ่อเพิ่นก็หากะมาแต่เรือนใหม่พี่น้อง
ขอบใจเด้อพี่น้องที่มารับชมช่องน้องคอนสวรรค์ขอบใจหลาย
ขอบใจหลายเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกัน
ค่ะขอบใจเด้อ ที่เพิ่นมาเบิ่งครอบครัวขาน้อยเนาะขอขอบใจเพิ่นหลายๆเพิ่นบ่ปะบ่ทิ้ง
อีแม่พัก
มันดิบได้นน
แล้วแล้วก็เอามาคั่วพี่น้องแล้ว
ขั่วเด้อจ้ะพี่น้องนี่
หากะซอยแล้วเมื่อกี้นี้
ใส่แป้งนัวผงชูรส
ให้ชิ้นมันนัวพี่น้อง
จะบอกจะ
ต่อกัน เอาต่อแบบนี้เลย
น้องอานนท์ก็สิมาให้กินซอยเด้อพี่น้องเอ้ยใส่อันนี้มาเข้ากันใส่ปลาแดกเด้อพี่น้องตัวนี้ปะบ่ได้เด้อตัวนี้เด้อขัวใส่ปลาแดกลงไปอ้าวจะให้สุกแล้วจึงปรุงตอนเขาล้น
ใส่เกลือ <laughs> น้องอนนท์ก็มาเบิ่งหญ้าเฮ็ดกินพี่น้อง
ตุญ่าลูกตุญ่า
สวัสดีซะลูกั
สวัสดีคร บแม่น้องนนท์
ย่าเออย่า
มากวนหญ้าด้วยพี่น้อง
ย่าน้อยกับย่า
เมาก็กำลังออก
พูดไข่ไก่อะไรพี่น้อง
แมงเม่าออกแล้วฝนสิตกแล้วนี่
คนมาก็ซอยก่อน ไปหาต้มไก่กันเลยไก่ข้างไว้
แม่กำลังคั่วซี้นพี่น้อง สุกแล้วก็จั่งเอาขึ้นมาลาบนะแม่
โอ้ลาบเนาะ
แม่นแล้ว ลาบเอา
แม่น
อ่า
สิสุกแล้วบ่แม่
เนาะ
สุกแล้ว
นี่
เอ๊ะสุกแล้วเด้อจ้าพี่น้องนี่สุกแล้ว
ป๊าดน้องอนนท์อืมไม่เอาอะไร
ให้เย็นก่อน ต้มน้ำซุปก่อนเด้อบัดนี้
น้องนนท์จับแมงเม่าลิ้น
น้องอานนท์อีกกระทึก
โอนโอนนั่นนั่น
กระทึก ใส่รถจะได้ลูกรถใหม่จะอยู่ไส
เอาลูกอันนี้เอานี่
กินแล้วไหมลูก
เอาลูกเอ้ยไปใช้แล้ว
เดี๋ยวพี่น้องเย็นเลยเด้ออันนี้ฮะขั่วหมูนี่เย็นแล้วเย็นแล้วก็ใส่เครื่องปรุงได้พี่น้องเอ้ยเด้อมาเบิ่งนำกันเด้อถูกบ่ถ้าบ่ถูกก็แนะนำมาเด้อ
มีมะนาวพี่น้อง
ใส่มักนาวเด้อพี่น้อง มักนาวก็บ่มักส้มหลายได้
สองสามเปียงก็พอแล้ว
สองสามปีไปสิคืนพุ่นก็บ่จักเนาะ
บ่ อีแม่กับอีพ่อบ่มักส้มพี่น้อง
อ้าว พ่อแม่นี่มักอยู่ส้มหวาน
แม่นอีพ่อกินบ่แล้วเลยคันส้มนี่
เด้อพี่น้องอันนี้
ข้าวคั่วพี่น้อง
เด้อ ข้าวคั่วบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเด้อคั่วเองคั่วใส่ใบขี้หูดแล้วก็ใส่ใบหัวสิไคร้เนาะหัวตะไคร้เนาะ
แม่น
อันนี้กับพริกป่นเด้อพี่น้อง พริกป่น พริกป่นนี่ก็ป่นเองนะพี่น้องโอ้ยเผ็ดขนาดเผ็ดอันนี้
เผ็ดได้จะใส่หลาย <laughs> น้องคอนก็กินบ่ได้เผ็ด
ตัวนี้มันอันนี้เด้อ
อันนี้ก็มักเผ็ดคือกันพี่น้อง
ลูกโดดเผ็ดดิบพี่น้อง
<laughs> อีแม่ ซอยเมื่อกี้นี่
เอา มาพี่น้องเฮ็ดนำกันเด้อ ลาบหมูกินตอนแลง สู่ลูกกิน น้ำบ่ต้องอาบดอกกินข้าวก่อนจึงอาบมื้อนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย เอา
นี่เป็นผักหอมเสริมพี่น้อง
ใส่ผักกันเนาะ นี่ผักหอมป้อมกับผักบัวเด้อพี่น้อง
แม่นเด้
หอมป้อมหอมบัวเด้อ หอมป้อมหอมบัวนี่ซื้อเอาได้พี่น้อง บ่มีแล้วอยู่สวนนะเปื่อยแล้วฝนตกห่ำเปื่อย
<laughs> บ่มีในสวนนะแม่นฝนตกแล้วก็เปื่อย
นี่ก็ส่วนผักเสริมผักเสริมนี่สวนเอง บ่ได้เด็ดนี่ซอยห่างๆเอาพี่น้อง เออ
นี่พี่น้อง
มาเต็มเกือบครึ่งชามเลยพี่น้อง
<laughs>
<laughs>
กินหลายคน
หลายคนตอนแลงๆแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง ฝากกด ติดตามลูกสาวด้วยพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจ ซีมด้วยบัดเนี่ย
ชิมดูจ้ะ <laughs> ให้แม่ซิมเด้อพี่น้อง
ซีมก่อนเนาะ ซีมด้วยพี่น้อง
เป็นได
อืมแซ่บ
พอดีแล้วเนาะ
แม่จะกินเค็ม
<laughs> อันนี้เนี่ยเป็นหัวผักกาดเด้อพี่น้องใบผักกาดแล้วก็หมักเล่นนี่แม่
ต้องให้ลูกซีม
ต้มน้ำกระดูกหมูพี่น้องกระดูกมันนั่นแหละพี่น้องบ่ได้เอามาลาบแล้วก็อีแม่ต้มน้ำน้ำสด <laughs> กำลังค้างหม้อจะใส่เครื่องปรุงอะไรแล้ววะแม่
ต้มเห็ดน้ำ น้ำสด ใส่บ่แล้วบ่ได้ถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง <laughs> ให้พี่น้องเอ้ย สิแล้วล่ะกินนำกันได้จักหน่อยได้
เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง กินกับข้าวร้อนๆ
ผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกลกินนำกันเด้อ
<laughs> มาเด้อพี่น้องมาสุกุสุคน
ส่วนเฮ็ดนำมื้ออื่นพุ่นละจะเฮ็ดให้เบิ่งไปหาตืมก่อน <laughs> ได้บ่หลาย ได้แล้วซิมเบิ่งดูลูกเจ้า
อืม
อืมขอแต่บ่มีหนังเด้อพี่น้อง หนังบ่มีหนังหมูนะบ่มี หนัง แล้วก็เป็นตับเนาะบ่มีเด้อพี่น้อง
แม่น
ไปก็จะเบิดแล้วไปตลาด
ไป
ไปตอนเที่ยง
แม่น พี่น้องอีแม่เพิ่นต้มน้ำซุปพี่น้องบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนปรุงซ้ำ <laughs> อีแม่เอาลงครบหมดแล้วพี่น้อง
สุกแล้วได้พี่น้อง
ก็สิเอาผักลงพี่น้องบัดนี้เด้
อืม เอาผักเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนปรุงน่ะอีแม่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำ
มีผัก ผัก มีผักกาดขาว กับบักเล่นหัวผักบัวพี่น้อง
แม่น
อืม
น้ำซุปก็เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องมีกระดูกหมูนำ
ไอ้ที่ใส่รสดีหน่อยนึงจังหน่อย
อืมผักกาดขาวพร้อม
เอาให้น้องเอานนสูตร
แม่นให้น้องอนนท์ซดน้ำ เพิ่นมักซดได้น้ำนี่
มักได้ ไปแล้ว ไปแล้ว มา
หนึ่งสองสาม
สบายดีพี่น้อง
สบาย ดี พี่น้อง
สบายดีจ้า
มากินข้าวแลงกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ไก่แม่โซซิมือพี่น้อง
นน
ใส่บ่นนเฮ็ด
ลาบหมูแซ่บๆสุกิน
เฮ็ดเนี่ยบ่หลายเอาไว้กินเช้าไปหาตื่น
ไปกินตอนเช้า
หากระเห็ดแหละพี่น้องมาเด้อจ้า
อยากเฮ็ดนะ
หน้าแสงเขาเอา
พี่น้อง
บ่
ว่า มีแต่เฮ็ดดิน
อ่ามื้ออื่นไปแต่เช้า
มาเลยพี่น้องเด้อ
หน้าไม่แสง
แล้วจ้ะ อื่นตื่นไปแต่เช้าเด้อ น้าน้องแสงใช่น้าน้องแสง
เอา
เออ
หน้าเขา วัด
ต่อดินไปไว้เด้ ไปทางนั้นเลยไปจอดรถเพื่อนไอ้กุ้งอะไรทางนั้น
มีเขาไปหาหลาย
อืม
เดี๋ยวไป
นั่นลูกล่ะ มีแต่เงาะพี่น้อง
เงาะดีแล้วบาด
เงาะมันเก่งเลยเด้อเดี๋ยวนี้เด้อ
มึงหมูมึงหมู หมูรับ
อยากคุณ
อ้าวแม่ไม่ได้กินแล้วเปลี่ยนกันกินจะไหน
เดี๋ยว
ละจะเป็นยังลูก นั่งนั่ง
อย่าแอบแม่
ใครได้นอนแล้ว
เห็นแม่แล้วแน่นี่อยู่นั่นไปก่อน ให้แล้วยังตื่น
อืมหมูตะแทงเลย นี่
แอบแม่
แอบเลยพี่น้องกินอึกกระทึกอยู่
ไม่ใช่บินกินตำลังพี่น้อง
แล้วยังอยู่จะไหนกินน้ำล้าง ยังมือกลับมือ
พอดีกินข้าวถึงจังหวะน้องนนท์ อยากนอนพอดี
ดื้อเต้นมืดมือ เปิดเพลงให้ก็ขึ้นตู้รถ
เต้น
เดี๋ยวไงไป
ลูกโดด ใช่แกงน้ำใหม่บอกลายนึงเลย แกงน้ำใหม่เลยนี่ก็ แม่นนสื่อมาเด้อ ไปได้ น้องไปโรงเรียน ไปก็เจ้าหาทั่วหมดแล้ว
แล้วนะ
ลาของไม่เถา
ของเราเลย น้องของไม่ทำ ไม่ได้ไม่ห้องมา
เออจ้าได้ไหม
มันปีละลายทันได้เลยจะลุกนะ
เออจ้าได้ไหม
บอกตัวนั้นหนองแสนทำผิดไปจอดรถเดือนไอ้กุ้งไปแล้ว
บางคนก็มาหลายแล้ว
โอ้โหกูรู้จักเลยมันมีคนไปนำ ที่สอบใช้ สอบใช้นะ
ตอนได้สองคันได้เป็นน้อง
อืม
หมูที่
ก็จะไปขายถุงห้าพันนี่น้อยหนึ่งแล้วนะ และนี่บุเครื่องเขาโทรซ้ำ
น้ำซุปนัวค่ะ
อ๋อ
น้ำซุปแซ่บ
ย่างอยู่นะ เพิ่งก็ไม่กินลาบหมู ไม่ได้นางไม่ได้ยังไปทำ
ไปยังสวยนะ
โอ้สูงสิ
แล้ว กลับมานั่ง
พี่น้อง ค่ะ คลิปนี้น้องคอนกาขอลาไปก่อนเด้อจ้า พี่น้องฝากติดตามช่องน้องคอนสวรรค์เคสามเด้อจ้า พี่น้องมาจุกทุกคน
ฝากช่องน้องสาวด้วยพี่น้องเด้อ ฝากอยู่แคมป์ทางพี่น้องเสียงรถดังขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง
แมนขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง
ฝากลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อ ขอบใจหลายๆเด้อที่ติดตามมาตลอด
คลิปใหม่ฟ้าใหม่พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อฝากเข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้น้องสาวด้วยเด้อพี่น้อง
ลาไปก่อนพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย